เรียนท่านวรยานบุญราชท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารประธานในพิธีดิฉันสุวรรณีตั้งปณิธานนท์นายกเทศมนตรีเมืองมุกดาหารประธานจัดงานพร้อมด้วยคณะกรรมการจัดงานรวมทั้งพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลทุกๆคนรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านวรยานบุญราชท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีและท่านรองเจ้าแขวงแขวงสวรรณเขตเดินทางมาร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดงานประเพณีสงกรานต์สี่แผ่นดินอินโดจีนประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันนี้ การสอนและพระพุทธนวมิ่งมงคลมุกดาหารขบวนแห่สงกรานต์ของชาวชุมชนชาวคุ้มของจังหวัดมุกดาหารพิธีรดน้ำขอพรและมอบของที่ระลึกของท่านผู้สูงอายุในในเขตเทศบาลเมืองมุกดาหาร ในการจัดงานครั้งนี้นอกจากจะเป็นการรักษาไว้ซึ่งประเพณีวัฒนธรรมของชาติและของท้องถิ่นแล้ว เสริมสร้างยังเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีของพี่น้องประชาชนสองฝั่งโขง และยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจการค้าการท่องเที่ยวสร้างรายได้ให้แก่พี่น้องประชาชนและท้องถิ่นอีกทางหนึ่งด้วย และในวันนี้ยังได้รับเกียรติจากท่านหลินทองแสงตะวันท่านรองเจ้าแขวงแขวงสวรรณเขต ร่วมงานประเพณีสงกรานต์ ที่จังหวัดมุกดาหารเหมือนทุกปีที่ผ่านมานับเป็นภาพบรรยากาศอันอบอุ่นด้วยมิตรภาพความผูกพันระหว่างจังหวัดมุกดาหารและแขวงสุวรรณเขตบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วดิฉันขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารได้กรุณากล่าวต้อนรับท่านรองเจ้าแขวงแขวงสุวรรณเขตพร้อมคณะและกล่าวเปิดงานประเพณีสงกรานต์สี่แผ่นดินอินโดจีนประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ท่านนาง หลินทองแสงตะวัน ท่านรองเจ้าแขวงสวรรณเขต และคณะที่เคารพอย่างสูง ท่าน กงสุลใหญ่ณแขวงสวรรณเขตท่านอธิปัตย์โรจนะไพบูลย์และคณะ ที่เคารพอย่างสูง ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านนายกเทศมนตรีเมืองมุกดาหาร พ่อแม่พี่น้อง ชาวมุกดาหารทุกหมู่เหล่าที่เคารพทุกท่านนะครับกับผมนายวรยานบุญราชผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร วันนี้มีความยินดีและก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมที่สำคัญของพวกเราที่ได้ร่วมกันจัดขึ้นอินโดจีนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันนี้ ก่อนอื่นต้อง ขอต้อนรับและกราบขอบคุณท่าน รองเจ้าแขวงสวรรณเขต ท่านนางหญิงทองแสงตะวันและคณะซึ่งเป็นตัวแทนของท่านเจ้าแขวงสวรรณเขตในการเดินทางมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้เพื่อเพิ่ม ความสัมพันธ์เพิ่มสีสันเพิ่มบรรยากาศเพิ่มความอบอุ่นของเราทั้งสองแผ่นดินให้มีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นขอบคุณทางท่าน กงสุลใหญ่ณแขวงสวรรณเขตนะครับที่กรุณาได้ให้เกียรติกิจกรรมในครั้งนี้และก็มาร่วมกิจกรรมของเราเหมือนเช่นทุกๆกิจกรรมที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติจังหวัดมุกดาหารแล้วก็เดินทางมาเยี่ยมเราทุกๆครั้งนะครับที่เรามีกิจกรรมใหญ่ๆวันนี้ผมเองต้องทุกคนในฐานะชาวมุกดาหารที่ได้พร้อมใจกันในการจัดกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ขอบคุณทางท่านนายกเทศมนตรีนะครับและคณะนะครับไม่ว่าจะเป็นมุกดาหารประเทศไทยสวรรณเขต ประเทศลาวหรือแม้กระทั่งเวียดนามและจีนที่เราวันนี้มีความสัมพันธ์ที่ดีอย่างแนบแน่นนะครับและคิดว่าความสัมพันธ์อันนี้เป็นเครื่องบ่งชี้ถึงความเจริญงอกงามในภูมิภาคอินโดจีนแถบนี้ซึ่งวันนี้หลังจากสถานการณ์
เชิญทั้งหลาย สั้นข้าพเจ้ามีความยินดีชมชื่นและภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้ถูกมอบหมายเป็นผู้แทนตางหน้าให้การนำและประชาชนชาวแขวงสะหวันนะเขต เข้าร่วมพิธีงานบุญสงกรานต์ประจำปี สองพันยี่สิบสาม ที่จังหวัดมุกดาหาร ณ โอกาสเข้าร่วมงานบุญสงกรานต์ในปี สองพันยี่สิบสาม ที่จังหวัดมุกดาหารในครั้งนี้ข้าพเจ้าขอนำเอาความ เยี่ยมยามถามข่าวและคำอวยพรไสอันประเสริฐจากการนำแขวงสะหวันนะเขตมายัง บรรดาท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนตลอดฮอดพ่อแม่ ประชาชน ชาวจังหวัดมุกดาหารจงมีสุขภาพเข้มแข็งมีความสุขความเจริญตลอดปีใหม่ สนาโอกาสผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนและพ่อแม่ ประชาชนชาวจังหวัดมุกดาหารที่ได้ ຮັບຕ້ອນຮັບໃນເຂດຢ່າງອົບອຸ່ນ ບັນດາທ່ານແຂກທີ່ນັບຖືຮັກແພງ ຄືດັ່ງພວກເຮົາຮູ້ນຳກັນແລ້ວວ່າບຸນສົງການປີໃໝ່ແມ່ນບຸນປະເພນີ ອ່າ ຮີດຄອງຊາວພຸດ ອ່າ ຂອງພວກເຮົາທີ່ນັບຖືເຄີຍປະຕິບັດມາແຕ່ບູຮານະການ ເປັນຂະໜົບທຳນຽມ ແລະ ວັດທະນະທຳອັນດີງາມ ທີ່ຄົນລຸ້ນຫຼັງຂອງພວກເຮົາໄດ້ສືບຕໍ່ຮັກສາ ແລະ ປະຕິບັດໃຫ້ຍືນຍົງ ພ້ອມທັງເປັນການສົ່ງເສີມການທ່ອງທ່ຽວ ວັດທະນະທຳ ການສ້າງຄວາມສາມັກຄີຮັກແພງລະຫວ່າງກັນແລະກັນ ປີນີ້ກໍເປັນປີໜຶ່ງທີ່ແຂວງສະຫວັນນະເຂດຂອງພວກຂ້າພະເຈົ້າໄດ້ຖືກເຊີນເຂົ້າຮ່ວມການສະເຫຼີມສະຫຼອງ ອ່າ ບຸນສົງການປະຈຳປີ ສອງພັນຊາວສາມ ທີ່ຈັງຫວັດມຸກດາຫານໃນຄັ້ງນີ້ ພາຍຫຼັງສະພາບການແຜ່ລະບາດພະຍາດໂຄວິດ ສິບເກົ້າ ຫຼຸດຜ່ອນລົງ ແລະ ລັດຖະບານທັງສອງປະເທດຄືລາວໄທກໍໄດ້ເປີດປະເທດໃຫ້ປະຊາຊົນ ອ່າ ໄດ້ໄປມາຫາສູ່ລະຫວ່າງກັນ ນັບແຕ່ນັ້ນມາເຫັນວ່າບັນຍາກາດຂອງການໄປມາຫາສູ່ ການແລກປ່ຽນຊື້ຂາຍ ການພົວພັນຮ່ວມມືລະຫວ່າງປະຊາຊົນ ອົງກອນພາກລັດເອກະຊົນ ການຄ້າຂາຍ ການລົງທຶນ ຫຼືວ່າການທ່ອງທ່ຽວ ລວມໄປເຖິງ ອ່າ ຂົງເຂດອື່ນໆລະຫວ່າງແຂວງສະຫວັນນະເຂດກັບຈັງຫວັດມຸກດາຫານ ແມ່ນມີບາດກ້າວຂະຫຍາຍຕົວ ແລະ ແໜ້ນແຟ້ນຂຶ້ນເລື້ອຍໆ ນັ້ນສະແດງໃຫ້ເห็ນວ່າການພົວພັນການຮ່ວມມືລະຫວ່າງປະຊາຊົນສອງຝັ່ງລາວໄທ ອ່າ ສະຫວັນນະເຂດ ແລະ ກັບມຸກດາຫານຍັງສືບຕໍ່ມີຄວາມສະໜິດສະໜົມບົນພື້ນຖານບ້ານໃກ້ເຮືອນຄຽງ ບ້ານພີ່ເມືອງນ້ອງ ນັບມື້ຈະເລີນແໜ້ນແຟ້ນໃນອະນາຄົດ ນະໂອກາດອັນເປັນສິລິມົງຄຸນໄດ້ເຂົ້າຮ່ວມງານບຸນສົງການໃນປີນີ້ອີກເທື່ອໜຶ່ງ ຕາງໜ້າໃຫ້ຄະນະຜູ້ແທນຂອງແຂວງສະຫວັນນະເຂດກໍຄືໃນນາມສ່ວນຕົວ ຂ້າພະເຈົ້າຂໍສະແດງຄວາມຂອບໃຈຕໍ່ທາງຈັງຫວັດມຸກດາຫານທີ່ໄດ້ອຳນວຍຄວາມສະດວກທຸກຢ່າງ ໄດ້ໃຫ້ການຕ້ອນຮັບຢ່າງອົບອຸ່ນຂອງ ອ່າ ການເຂົ້າຮ່ວມງານຄັ້ງນີ້ ຂໍອວຍພອນແດ່ທ່ານວໍລະຍານ ບຸນນາລາດ ຜູ້ວ່າລາຊະການຈັງຫວັດມຸກດາຫານ ທ່ານກົງສູນໃຫຍ່ແຫ່ງລາຊະອານາຈັກໄທ ປະຈຳແຂວງສະຫວັນນະເຂດ ບັນດາທ່ານຜູ້ຊົງຄຸນວຸດທິທຸກໆທ່ານຕະຫຼອດຮອດພີ່ນ້ອງຊາວຈັງຫວັດມຸກດາຫານ ຈົ່ງມີພະລາໄມ ມີຄວາມຜາສຸກຈະເລີນ ມີຄວາມຈະເລີນ ມີໂຊກມີລາບຕະຫຼອດປີ ອ່າ ສອງພັນຊາວສາມ ເຈົ້າຂໍຂອບໃຈ
ขอเสียงปรบมือกับ ทั้งสามท่านนะครับ ณแขวงสะหวันนะเขตนะครับท่านอธิปัตย์โรจนไพบูลย์ รองเจ้าแขวงท่านหลิงทอง แสงตะวันรองเจ้าแขวงแขวงสะหวันนะเขตมอบของที่ระลึก ได้เปลี่ยนกับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารครับแขวงสะหวันนะเขตทางท่านกงสุลใหญ่ณแขวงสะหวันนะเขตท่าน รองเจ้านครไกรสอนพรหมวิหาร และคณะนะครับเดินทางมาร่วมงานสงกรานต์ที่มุกดาหารซึ่งท่าน มีทาง อ่ะในช่วงระหว่างนี้นะครับฟังดนตรีไปนำอ่ะเอาท่านหัวหน้าท่านผอ.สมชายก็มาอาจจะหูเรียกหูเขียวอาเชิญทางเทศบาลของเรานะครับหัวหน้าส่วนเจ้าหน้าที่ไปรดน้ำขอพรนะครับท่านผู้ว่าการจังหวัดมุกดาหารท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหารท่านรองเจ้าแขวงสวรรณเขตรวมทั้งผู้อาวุโสผู้สูงอายุนะครับที่มานั่งรอในการประกอบพิธีเพื่อให้ลูกหลานได้รดน้ำขอพรเนื่องในวันปีใหม่ โดยมีทางท่านผู้